สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม YukQ จะเรียกเต้ก็ได้แล้วแต่จะเรียกวันนี้เราอยู่กับเกม Girl Frontline สอง หรือสาวหน้าห้านสองนะ วันนี้เราจะไปไวเปิดตู้กาชาเอ้ยไหนไหมพอพูดไปไวแม่งนั่นเลยเปิดตู้กาชา SUOMI ซึ่งผมเหลือประมาณอยู่อีกแค่หกสิบโลเนี่ยเหลือแค่หกสิบโลนะแอบเปิดเล่นมา ก็คือวันนี้คือเอาให้ได้เลยนะตัว must have เพราะว่าเป็น support ที่ดีดังนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา กดไปเลยสิบโลแรก ไม่ออก skip ไม่ต้องลุ้นครับไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาเรามีสูตรเรามีเทคนิค ที่ชัดเจนอยู่แล้วคือถ้าไฟแม่งไม่ส้มอ่ะหรือไฟมันไม่เหลืองอ่ะแม่งไม่ได้แน่ๆเออ เริ่มรู้แล้วว่าอ่ะโอเค กับมีอีกอันนึงก็คือดูท่าโพสของน้อง ดูท่าโพสน้องถ้าน้องโพสท่าแบบนี้แสดงว่าเกลือกดข้ามได้เลย อ่า อู้ อู้ดีนะเนี่ย ได้มาปลด สี่สิบแล้ว ยังไงก็ได้ยังไงก็ต้องได้แต่ไม่รู้ว่าจะได้ก่อนหรือได้หลังโอ้โดนการันตีเลยเหรอเอาจริงดิ เปิดมาก็เอาเลยเหรอ อ่ะข้ามไป ผมไม่มี ก็ได้อยู่ สามสิบ โอ้โหดูมันทำ ไอ้ โอ้ได้น้องมา โอ้อย่างเกลือ อ่ะ อุ้ย เนี่ยแหละ เนี่ยแหละหลุดเลทหรือเปล่าเกมนี้มันมีหลุดเลทไหมเนี่ย เนี่ยแหละนี่ชูสองนิ้ว ชูสองนิ้ว มา เนี่ยแหละ อ่าแสบตา อ่า อ่า สอง
じゃーん、グルメレポートをしに来たよ。その宣伝案件ってことでタダで食べさせてもらえない？
มันจบแล้ว
老兵ナガン参戦じゃ。うむうむ。うんうん。
จบแล้วครับนาย มึงฟาร์มมาทำไมเนี่ย เอ้ย วันนี้เราต้องได้ดิว่า แต่อันนี้คือการันตีแล้วปะหรือว่ายังไงวะ กดการเข้าถึงแม่งก็ไม่ขึ้นมาให้ดูเลย อ่ะ ผูกไฟฟ้า ก็คือ มาเรายังได้อีก โอ้ ไม่ออกจริงอ่ะเนี่ย ต้องไปนั่ง ฟาร์ม นั่นแหละผลประกอบการ น่าจะต้องไปฟาร์มเพิ่มอีก แต่ไม่เป็นไร ยังไงเดือนนี้เราต้องได้ เดือนนี้เราต้องได้ เหลือเวลาอีกสิบแปดวันยังไงก็ต้องได้ นะ ก็ แม่งเอ้ย มา หลังจากที่ ไปฟาร์มเพิ่ม <laughs> ไปฟาร์มเพิ่มมานะ โอ้ย ค้าง ไปฟาร์มเพิ่มมาอีกห้าสิบ ซึ่งเราเหลืออยู่ห้าสิบสาม ดังนั้นมันต้องได้แล้ววะ เออ มันต้องได้แล้วนะ อ่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็เปิดไปเลย อืม ก้าวแรกไม่เป็นไร ถ้ามี mission เลย โอ้โห โอเค โอเค โอ้โห ขอเป็นตัวได้ไหม โอ้โห ลึกอีกแล้ว ลึกอีกแล้วครับท่าน โอ้โห ม่วงตัวเดียว โอ้โห ลึก จัดจัด โอเค ได้ปืนใหม่
雪の向こうにいた姿、
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
あなただったんですね、指揮官。また会えて嬉しいです。
มันแสบตาเหลือเกินแสงสีเหลืองเนี่ย มันแสบตาเหลือเกิน ได้แล้ว SUOMI ตึ๊ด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  SUOMI ตึ๊ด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  SUOMI SUOMI นะ การันตี ก็สมควรแหละมันต้องได้แหละว่าการันตีขนาดนี้ ยังดีเหลือไว้สิบโล ยังดีเหลือสิบโลสุดท้าย ก็ ตัววุฒเหรออ่ะขอดองก่อนขอดองก่อนโอเคถือว่าคลิปนี้จบอย่างสวยงามใช้เวลาประมาณสองวัน <laughs> ใช้เวลาประมาณสองวันในการทำนะอ่า ก็เจอกันคลิปหน้าครับ เตีย ได้แล้วได้แล้ว